ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักหลังของเดือนกรกฎาคม เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ใครที่เป็นแฟนกับชาวตุลนะคะ สามารถเข้ามารับชมในฐานะชาวส่องได้ การแบ่งวันที่ของช่องเมเม่แบ่งได้ทั้งตะวันตกและแบบไทยนะคะ พลังงานของคุณนะคะ สามใบข้างบน พลังงานของเขานะคะ คนที่คุณคิดถึง ท้ายสำรับ แปดถ้วยนะคะ The Sun Page of Swords กับหัวนะคะ Justice ที่ผ่านมาก็มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่อยากจะใช้เวลาคนเดียวนะคะ ถอยไปก้าวหนึ่ง อาจจะมีบางคู่ที่ถึงขั้น separate กันนะคะ แยกกันอยู่ อย่างไรก็ตามความสับสนต่างๆนะคะ จะสามารถตกลงกันได้ มีไพ่ Justice แล้วก็ The Sun ขึ้นมา มีจุดเปลี่ยนทำให้คุณสองคนเนี่ยนะคะ หลังจากที่ ห่างเหินกันไปเนี่ย สามารถกลับมาให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ แล้วก็สามารถไปต่อได้นะคะ อนาคตจะสดใสขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานส่วนตัวของชาวตุลก่อน Magician ขึ้นมา Magician ก็คือมหัศจรรย์นะคะ สิ่งที่เป็นความโชคดี พลังจักรวาลก็ได้นะคะ ที่เขาดลบันดาลให้เราสามารถแก้ไขปัญหาหรือว่า นำสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ อะไรที่เราต้องการ อะไรที่เรารอคอย เราจะสมหวัง ในเชิงความสัมพันธ์ก็หมายถึงเหตุการณ์บางอย่างที่มันทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำเองได้อะมันเป็นความโชคดีอะไรที่จักรวาลส่งพลังบวกมาให้นะคะทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป มี Queen of Cups กับหัวนะคะ มีไพ่ห้าคทากับหัว เมย์มองว่าถึงแม้ ตัวคุณเองเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคนรักของคุณอาจจะยังไม่ได้ไว้ใจเขานะคะ แล้วก็ ความรู้สึกที่ดีๆนะคะ อาจจะยังไม่ได้คืนกลับมานะคะ ความไว้ใจอะไรต่างๆ แต่มองว่าเรื่องของความขัดแย้งนะคะ อคติในใจอะไรแบบนี้น่าจะลดลงนะคะ ห้าคทาขึ้นมากับหัวแล้ว แล้วก็มาบวกกับปาฏิหาริย์แห่งความรักที่จะเข้ามาด้วย เมย์มองว่าสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นนะ อาจจะไม่ได้ดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ เพราะว่าก็ยังเห็นอยู่ว่าพลังงานของคุณเนี่ยยังเป็นราชินีถือถ้วยที่กลับหัวอยู่ ยังมีความอ่อนไหว ยังมีความไม่แน่ใจนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานเขานะคะ มีราชินีถือดาบขึ้นมากับหัวนะคะ มีไพ่สามถ้วยแล้วก็เดธกับหัว ก็ตัวเขาไม่ค่อยต่างจากคุณนะ เรื่องราวของความไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็บวกกับการตัดสินใจอะไรที่ไม่เด็ดขาดด้วยนะคะ มีการใช้อารมณ์ด้วย บางครั้งก็จะแบบ เวียงเวียงนะคะ หรือว่าใจร้อนนะ ในส่วนของแฟนคุณเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามมันจะมีสิ่งที่มันดีๆเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์ ก็สามถ้วยก็จะคล้ายๆกับ The Magician แหละ พลังบวกที่เข้ามาทำให้บรรยากาศในความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น มีจุดเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยก็เลยไม่ได้จบลงไปนะ ถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่เมย์บอกอะที่อยากจะเอ่อปลีกตัวออกไปนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วง separation นะคะ ช่วงที่ไม่ได้ใกล้ชิดกัน เอาใจออกห่างกันไป แต่มองว่าสุดท้ายเนี่ยพลังบวกมันเข้ามาทันเวลา ทำให้คุณมีจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ก็ เอ่อยังสามารถประคับประคองกันไปต่อได้ แต่บางทีเนี่ยเราก็ต้องให้เวลาด้วย เพราะว่าหลังจากที่มีปัญหากันมาหนักๆเนี่ยนะคะ การที่ว่าเราจะรู้สึกเหมือนเดิมเนี่ย มันคงไม่สามารถที่จะทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ ให้เวลากันและกันนะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ท้ายสำรับนะคะ มีอัศวินถือถ้วยกับหัว แปดดาบกับหัว สิบเหรียญ แล้วก็เด็กถือเหรียญ แนวโน้มดีแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าหลังจากที่มีการเอาใจออกห่างกันนะ มีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี่ย ก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นได้นะคะ โดยเฉพาะปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตรักของคุณ พลังงานดีๆกลับเข้ามาแล้ว สิบเหรียญก็หมายถึงการลงเอยกันนะคะ หรือว่าครอบครัวที่กลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยก็หมายถึงการ เอ่อ offer นะคะ ความรู้สึกดีๆ หรือว่าสิ่งที่ดี การกลับมาง้อกันนะคะ ของคนรักนะ สามใบตรงนี้นะคะ บทสรุป ห้าดาบนะคะ มี Lover กับหัว แล้วก็มีสี่ถ้วยกับหัว ก็เรื่องราวของความขัดแย้งอะนะคะ หมดแล้วแหละ ตัวคุณก็ไม่อยากจะมีปัญหากับเขาต่อ ตัวเขาก็ไม่อยากมีปัญหากับคุณเช่นเดียวกันนะคะ ทิ้งดาบแล้วก็เดินหนีแต่อย่างไรก็ตาม เมย์บอกว่ามันต้องใช้เวลานะ ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ก็ Lover ขึ้นมากับหัวก็แปลว่าเดี๋ยวความรู้สึกดีๆ ความอยากที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ ความไว้เนื้อเชื่อใจอ่ะ ความรักอ่ะ ก็จะค่อยๆกลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนเดิม ให้เวลากันและกันนิดนึงแล้วกัน เมีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมากับหัวนะคะ เรื่องบางอย่างก็ต้องปล่อยวางนะคะ อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่าย อะไรที่มันเป็นพฤติกรรมเก่าๆเดิมๆเนี่ย ก็ควรที่จะมีการละทิ้งตรงนั้นไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น attitude ก็ได้ที่มันลบๆนะคะ สี่ถ้วยมันหมายถึงอะไรที่มันน่าเบื่ออะไรที่มันไม่ได้รับการตอบรับที่ดีอะถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ควรจะตัดสิ่งนั้นทิ้งนะคะ ก็ตรงนี้เปรียบเปยก็เหมือนกับความคิดด้านลบหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีนะคะ ถ้าเรา ละทิ้งพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้น หรือความคิดที่ไม่ดีเหล่านั้นเนี่ยเมย์มองว่าความสัมพันธ์ก็จะสามารถกลับมาอยู่ในแทร็กที่มันดีขึ้นนะคะ ได้รวดเร็วขึ้นนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายในส่วนของ ไพ่ Oracle นะคะ You deserve love, honeymoon, healing family issue ค่ะ หลังจากที่มีปัญหากันก็สามารถเคลียร์กันได้นะคะ แล้วก็คุณสองคนก็ยังมีความคู่ควรกันอยู่ ถึงแม้ว่าในอดีตอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ทำผิดพลาดต่ออีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แต่เมื่อกลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วเนี่ยนะคะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เนี่ย ก็ยังสามารถไปกันต่อได้นะคะ ความรักก็ยังมีให้กันเท่าๆเดิม ฮันนีมูนก็หมายถึงช่วงเวลาดีๆ ก็จะกลับมาสู่ความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ใครยังไม่เคยมี commitment มาก่อน เมย์มองว่าเอ่ออะไรที่คุณสองคนยังเข้ากันไม่ได้ คุณจะสามารถปรับตัวได้ สุดท้ายก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาของความสัมพันธ์ที่มันมี commitment มากขึ้นนะคะ อาจจะได้ตกลงใจคบหาเป็นแฟนนะคะ ประมาณนี้นะ เอามาปิดท้ายที่คำแนะนำนะคะ If you believe นะคะ within the next few months แล้วก็ romance ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวคนรักหรือว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่เนี่ยนะคะ ยังไงยังไงความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นแน่นอน ถ้าถามถึงความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาก็รักคุณเท่าๆกับที่คุณรักเขาแหละ romance ก็คือความรักแบบโรแมนติกที่เท่าๆกันนะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์เนี่ยมันยังมีความรักอยู่อย่างมากนะ ยังไม่ได้มีใครที่ถอดใจแบบถึงขั้นอยากที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นะคะ Uh, within the next few months นะคะ อย่างที่เมย์บอกค่ะให้เวลาฟื้นฟูจิตใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย ภายใน สองถึงสาม เดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์จะกลับมาดีนะคะ ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เหมือนก่อนที่จะมีปัญหากัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ความคิดด้าน positive ของเรา ถ้าเรามีความเชื่อมั่นนะคะ มันไปถึงจุดนั้นได้อย่างแน่นอนนะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ชาวตุลชาวสองทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้เมย์ฝากคุณกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากนิดนึงนะคะ ตอนนี้ร้านหินมงคลชัยโยของเมย์เนี่ยมีโปรโมชั่นนะคะ แถมเป็นหินมงคลที่ เมย์ตั้งใจที่จะทำให้นะคะ เป็นหินดิบก้อนเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ใน กล่องรูปหัวใจนะคะ น่ารักมากนะคะ ก็จะมีให้เลือก สาม แบบ มี moonstone นะคะ มี rose quartz แล้วก็มีไหมทอง ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ การตามหาคู่แท้ แล้วก็เรื่องของเอ่อความโชคดีนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเงินทองอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครสั่งซื้อหินมงคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาอะไรก็ตาม เมย์ก็จะแถมให้ทุกออเดอร์นะคะ คุณสามารถเลือกได้ว่าอยากได้แบบไหนนะ ค่ะ ก็แอดไลน์สอบถามได้เลยนะคะ ที่ขึ้นให้ตรงนี้นะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ